ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจกัน ทีมที่คุณชอบหากมีก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับ เมื่อวานนี้ใครมีกำไรก็ยินดีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยวันนี้ก็ เลือกมา 2 ทีมน่าสนใจนะ เน้นย้ำนะสำหรับผมคือผมชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทีมอื่นก็ลองเม้นบอกกันหน่อยนะฮะ มาเริ่มเลยวันนี้ก็เอามา 2 ทีม อันนี้เป็นของ บราซิลนะครับพาเมรัสเจอกับทางวิตเตอเรีย BA นะครับเวท 1.5 ถามว่าใครเก่งกว่ากันคำตอบก็คือพาเมรัสเก่งกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าชนะบ่อยกว่านะ แล้วก็เจอกันล่าสุดนะครับไปเล่นในบ้านเขาเสมอนะ 2-2 แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองแพ้คาบ้าน อันนี้ไม่รู้ผิดฟอร์มนะครับที่เจอกัน2เกมล่าสุด มาดูกันที่ฟอร์มช่วงหลังนะครับพาเมรัสเนี่ยนอกบ้านไม่ค่อยดีใช่ไหม แต่ว่าในบ้านนี่ตึงเปรี้ยนะครับคือแบบเก่งมากนะครับเก่งมากก็ระดับลิบาตาโดเลสทุกคนก็ระดับเทพอ่ะ แล้วก็ระดับลิบาตาโดเลสนี่ก็ top อ่ะทุกคนเพราะงั้นก็ชัดเจนนะเป็นทีมระดับ top ของ อเมริกาใต้นะฮะ มาดูกันที่วิตอเรีย BA นะครับ วิตอเรีย BA นี่นอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ฟอร์มเจ้าบ้านดีนะแต่ว่านอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็คู่นี้สิ่งที่น่าสนใจตรงที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ วิตอเรีย BA เนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านเวลาแพ้มักจะโดน quest นะครับก็ดูกันได้ไปดูย้อนหลังได้นะครับ คือจะประมาณ 90% น่ะถ้าแพ้จะโดน quest อันนี้เน้นย้ำนะตามสถิตินะ มาดูกันที่พาเมรัสเนี่ยเวลาชนะเนี่ยโอกาสได้ quest นี่ผมตีสักประมาณ 80-90 นะครับ ดูกันได้นะเจ้าบ้านนะครับแต่ว่านอกบ้านอาจจะไม่ได้ตึงอะไรมากแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยคือถ้านอกบ้านเนี่ยไม่ได้ตึงแต่ว่าในบ้านเนี่ยตึงเปรี้ย แล้วก็ได้ quest บ่อยด้วยนะครับ ไว้ใจกันได้นะ 1.5 ผมว่า quest นี้ก็ดึงดูดในมุมผมนะพาเมรัสครับผมจัดไป คือทีมศักยภาพมันเก่งกว่าทุกคน เจอกัน2เกมล่าสุดอาจจะผิดฟอร์มหรือเปล่านะครับโดยปกติชนะทางมากนะ แต่ว่าจะได้ quest หรือไม่ได้ quest ก็ตามนั้นนะครับก็ตามนั้น ตามพวกเขาจะผิดฟอร์มเปล่าแค่นั้นเองนะครับ มาต่อกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นของโคลัมเบียอเมริกาใต้เหมือนกันทุกคน เป็น บาลันคิวล่านะเรียกง่ายๆนะบาลันคิวล่าเจอกับทาง เมเดลินนะครับอาจจะเรียกว่าอินเดเพนเดนเต้เมเดลินก็ได้นะครับแต่ว่าเรียกเมเดลินดีกว่า โดยบาลันคิวล่าเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบนะว่าทีมมันก็ top ทีมหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้จริงๆฟอร์มก็โอเคอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้เทพเหมือนก่อนหน้านู้นนะครับ มาดูกันที่ quest รองนะผู้มาเยือนนะฮะ ทางเมเดลินนะเมเดลินนี่ฟอร์มรวมๆก็แพ้ยากนะครับถ้าตามสถิติ บอลถ้วยก็มีแพ้บ้างนะครับบอลลีกก็มีแพ้บ้างเหมือนกันก็ไม่ได้ไร้เทียมทานแต่ว่า สำหรับ quest รองนี่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ ถ้าด้วยสถิตินี่ quest รองก็แปลกๆเหมือนนะมันดึงดูดแปลกๆใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้ามองแบบไม่ได้คิดซ้ายคิดขวาจนเกินไปนะ แล้วก็มองแบบทุกอย่างขาวๆไม่มีผิดฟอร์มเงี้ยสมมตินะไม่มีผิดฟอร์มเงี้ย 0.5 กับปปผมว่า อินดิเพนเดนเต้เมเดลินนี่คือโคตรน่าเชียร์เลยนะ เอาเป็นว่าวัดใจกันได้นะครับทุกคน เวลาที่ผมทายมันมี quest ปป แต่เวลาที่คุณดูตอนนี้อาจจะ เปลี่ยน quest ไปแล้วหรือเอาเป็นว่าตาม ที่ทุกคนอยากจะเชียร์นะเอาเป็นว่าวัดใจกันได้นะครับถ้าด้วยเหตุและผลของผมนะ อินดิเพนเดนเต้เมเดลินนะครับคู่นี้นะ2ทีมนะครับเป็น quest ต่อ1 quest รอง1ลองพิจารณาดูทุกคน ก่อนจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับมีทีมที่คุณชอบก็ลองเม้นบอกกันหน่อยนะฮะโอเคครับมากทุกคน คนในช่องนี้ ลงทุนวันนี้ใครกดไลค์กันขอให้มีกำไรให้ผมนะครับสวัสดีครับ